สาธุโนภันเต สังโฆ อิมัง สะปริวารัง กฐินะจีวรังทุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิฆะเหตวาจา อิมินาทุเสนะกฐินัง อัตุละตุอัมหากัง ทีฆะตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าพระกฐินจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้าพระกฐิน ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ท่านรับแล้วจงการ ด้วยผ้าผืนนี้
ในผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าเจ้าทั้งหลาย
และญาติมิตรทั้งหลาย
และญาติมิตรทั้งหลาย
ด้วยกาลและนานเทอญ
ด้วยงานและนานเทิน ถวาย
อ่านะครับ เดี๋ยวนะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถวายนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กายกฐินก่อนนะครับนั่งอยู่เฉยๆก่อนนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคุณโยมชุมพรสอนศรีและครอบครัวพร้อมด้วยชาวบ้านชาววัดเทพมงคลและข้างเคียง ผู้ประชุม ด้วยศรัทธาอุตสาหะมาพร้อมเพรียงกัน นำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยในนภอากาศ และแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้เฉพาะเจาะจง ว่าเป็นของภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้ มีพระบรมธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้กับพระภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อทำการกฐานสากิจ ตามพุทธานุญาตได้ และมีคำพระอาจารย์ผู้รู้ พระบรมธานุอธิบายสอนนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยจิตตานุคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการ รู้บุพกรบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อทำการกฐินกิจตามพระบรมธรรมนุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง จงพร้อมกันยินยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทาน มีทั้งผ้าสังฆบริวารทั้งหลายทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าได้พิจารณาแล้ว เห็นสมควรแก่ พระใบฎีการัฐภูมิ คัมภีรปัญโย ซึ่งเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ ที่จะทำกฐินทานกิจนี้ ให้สำเร็จ ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ หากพระภิกษุสงฆ์รูปใด มิเห็นสมควร ขอทรงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์อย่าได้เกรงใจ หากเห็นสมควรแล้วไซร้ โปรดให้สัทธสัญญาณ สาธุการขึ้นพร้อมกันเทิน สาธุ
นะครับ ด้านหลังนะครับถวายพระไตรได้เลยนะครับไม่ได้เจาะจงองค์หนึ่งองค์ใดนะครับถวายองค์ไหนก็ได้นะครับนะครับสำหรับพระไตรบริวารกฐินนะครับ
เนี่ยเข้าไปใกล้เลยนะ
นะครับไม่ได้เจาะจงนะครับ ไม่เป็นไรครับด้านในถวายแล้วก็ขยับออกมานะครับเดี๋ยวด้านหลังก็จะเข้าไปถวายต่อนะครับนะครับ ในปีนี้ก็มีสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลนะครับ ได้ ร่วมนะครับเป็นเจ้าภาพองค์กฐินนะครับจำนวนมากเลยนะครับในปีนี้ นะครับ ครับท่านใดที่นำพระป่ามานะครับ มาด้านนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะได้ให้ทางคุณน้าวิเชียรใจงามนะครับกล่าวคำถวายนะครับพระป่า